หนึ่งปลาสูตรสมุนไพรครับพี่น้องบักบวบครับลวกบักบวบลวกผักบุ้งเด้อพี่น้องครับนี่ปลาดุกตัวใหญ่งามครับโบ สีหลังแตกมาใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปลาดุก
มามามาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ
อย่าพอแสบๆนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้จำเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
สอบถามรายละเอียดได้ทักแชทเพจบ่าวปุ้ยจุ๊ผักได้จ้ะ
อืมอืม มันเข้ามันใหญ่ ขอปากไปโยนโยนลงปองพี่น้องเลย สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันหอดสู้ขุนสุขนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
เปิดไม้ไปหลับพี่น้องหูยินบ่
เปิดแล้ว
มาครับพี่น้องครับวันนี้หนึ่งปลาค่อสูตรสมุนไพรครับหนึ่ง
ปลาดู
โอเคโอ้ย
สัวว่าได้เป็นคนนั่น
เห็นปลาคออยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะมันเป็นหนึ่งปลาค่อพี่น้องเอ้ย
นั่นเนาะ หนึ่งปลาดุกจ้ะ
ฮะ
แต่ว่านี่ปลาค่อ
น้ำมันย่อยพี่น้อง
น้ำ
น้ำเย็น
ก็บ่เป็นหยังเฮาแช่เย็นไว้ เอา
ปลาสลิดไข่ตัวใหญ่งามพี่น้อง
อันนี้ปลาค่อจ้ะแพ็คละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้อพี่น้อง ขนาด ห้าร้อยกรัมจ้ะ
เครื่องโลครับ
เครื่องลูกพี่น้อง
เครื่องโรเครื่องโร
ผู้ใดสนใจกะพิมพ์คำว่าสนใจน้ำก็ใหญ่ปอกๆไอ้แพ็คละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ปลาปลาสลิดแม่ไข่
ปลาสลิดแม่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
เข้าไปเบิ้งใกล้ๆพวนไข่พร้อมพี่น้อง
พี่น้องเห็นบ่
เห็น
เห็นอยู่เด้เนาะ
แมน
ไข่ถูกโตจ้ะได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าโตพี่น้อง
ตัวใหญ่ครับเอาหลายๆแพ็คครับพี่น้องยังคุ้มค่าค่าส่งเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ค่าส่งหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พี่น้อง ถ้าเกินหาบ่เกินห้าโลเด้อพี่น้องคันห้าโลขึ้นไปดีได้บวกเพิ่มได้พี่น้อง
แมน ปลาค่อ
แพ็คละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เอาปลาดุกไปเพิ่นเบิ่งน้ำแน่ปลาดุก
อันนี้ปลาดุกพี่น้อง
นี่ปลาดุก
อู้น้ำก็ย่อยเนาะพี่น้อง นี่ปลาดุกจ้ะ ปลาดุก เอาผู้ใดสนใจอันใดค่ะมีปลานิ่นพร้อมด้วยพี่น้องแต่ว่าปลานิ่นบ่ได้มากเลย
ปลาสลิดใส่หน่อยก็มีครับพี่น้องอันนี้ใส่ใหญ่ๆไข่ๆ
อันนี้ใส่ไง
ไม่พี่น้องเบิ่งน้ำมาครับแซ่บๆมันครับมื้อนี้บ่ต้องเว้าหลายห่างซีมันเริ่มเติมต่ำกันมาครับ แก้วครับพี่น้องตำบ่โลกโปกเปกพ่อเปเปแล้วพี่น้องตำบ่แหลกคักซ้ำดอก ฟ้าว หิวข้าวแห้ง หนึ่งปลาสูตรสมุนไพรครับพี่น้องบักบวบครับลวกบักบวบลวกผักบุ้งเด้อพี่น้องครับนี่
จำ
เพียเอาจำจำ หนึ่งปลาดุกครับพี่น้อง
แจ้
ปลาดุกตัวใหญ่งามครับโบ สีหลังแตกมาใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปลาดุก
มามามาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ
อย่าพอแสบๆนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้
อ๋อมันผิดตังค์ผม
อ๋อ
อืมตัง
มามาตั้งมากินน้ำบ่
อืม
อ๋อ
กินแต่ปลากับแซ่บอ่ะ
มึง
จนถึงเขาบ่สุกเลย
จากว่า อืม อืม ตามฟงดวงเลยพี่น้อง นึ่งปลาสูตรสมุนไพร อืมสอง
เป็นปลาเอียบเด้อพี่น้อง ปลาหมักปลาแบบว่า
เอาไป
บ่เข้มคักแหม
มา
เอาไปทอดก็ได้จ้ะ ผู้ใด อยากได้แห้งปานนี้ก็ได้ คันผู้ใดรับชมทาง ยูทูบ มีเบอร์โทรนะพี่น้อง ศูนย์แปด ศูนย์แปดสอง สี่สี่หกเก้าสองห้าแปดจ้ะ โทรได้เลยคันผู้ใดสนใจก็พิมพ์เข้ามาสนใจ
มา เอ้ย ทางไป จำเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
สอบถามรายละเอียดได้ทักแชทเพจบ่าวปุ้ยจุ๊ผักได้จ้ะ ส้มก็ขายคือเก่าพี่น้อง โปรโมชั่นคือเก่าละแถมคือเก่า
บ่ได้หยังหรอกพี่น้องเอ้ย
หืม อิหยัง
ก็แถมครับแถมบ่ได้หยังหรอกพี่น้องครับ
อืมบ่ได้ก็ว่าเป็นหยังหรอกว่าแต่พี่น้องได้กิน
อืม
แซ่บอยู่เนาะ นึ่งสมุนไพรจ้ะนี่
ตัว เฮีย อือหือ
ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ตำ นึ่ง แซ่บพี่น้อง บวบวบ
อืมจัง อืมโอ้ หมดข้าวมันใหญ่
มันมาใส่ปากผู้อื่น
มัน
เจ้าเสียวหยัง
มาเอาปะ
นี่เด้
เดี๋ยวบ่เห็น
อย่าอวยหน้าหนี สิอวยไปใส่มืบมับมืบมับอยู่เยอะเป็นจั่งใด
เครื่องขาใช่ไหมสอดเข้าไปเออ สั่นใช่ไหม
ไกลมาเลยเป็นหยัง
อือเฮ้ย ขอปากไปโยนโยนลงปองพี่น้องเลย ฟัง
มันแซ่บหลาย สมุนไพรเน้นๆเลยเด้อพี่น้อง พวกฉันละเฮอแล้วสิอวยออกไป
แซ่บ บวบน้ำมันหลายครับ
มีบอกเนาะ
อย่ามันฟง อืม
บีบองจ้ะ
อย่าน้ำมันบ่หวาน เดี๋ยว ดูครับ
กลาง ปลาเขาเอิ้นกลาง แซ่บ
เจ้ายืมสมให้ผม
หนึ่งสมุนไพร
มันนี่งดตำทั่ว ตอนมันยังไม่บอกทั่วอยู่
มื้ออื่นตำอีก
ทำเอง กำลังปลูกไม่ก็มีครับ มันเก้าโลออกแล้ว ทั่วแหละ ข้างในมันไม่มีตู้ เอาไปล่อไป
ให้ละ
ซอกหนึ่งพี่น้องเลย เปิดมาหั่นไว้ กินมาปีมาตาก <coughs> เก่าในไว้อีกคือเก่า แล้วก็ปุ๋ยคือเก่าพี่น้องมันแก่เขาก็เก็บในไว้นำ
มันสิกลายพันธุ์เด้
อืม
มันสิกลายเป็นบักทั่วฟ้าเด้
เรื่องมันไปกลายเป็นมะพร้าวหรอก ตัวกับบักทั่วก็
ถ้าแต่มันกลายเป็นมะพร้าว
ร่วมปลาเนาะ อืม บัวกับบัวเขาเองพี่น้องเอ้ย ปลูกอยู่ห่างถวยนั่นละ หอมปากกระย่างบ่หอมอหย่างอ่ะ
บ่ ผักกะแยงเด้สมุนไพร
นี่ไผ่ตูไทยจังซี่บ่
แม่น
เออวาย ใส่ไปหูดน้ำ จังพี่น้องนอนเสียรามลิงพุ่นละ
มันสมุนไพรมันบ่ใส่ผักกะแยง
เออมันหอมอ่ะ
บ่อันนั้นต้องเป็นสูตรโบราณ ใส่ผักอีตู่ผักกะแยง สูตรโบราณ
อ๋อ
ขอโทษ
ตกใจหมด
เว้ยเว้ยออกไปท่าน
อืม นี่มันเต็มหนาเลย อ๋อ โอ้ย พ่อปันไดฮะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
มักเลยพอดีเลยเด้พี่น้อง
มา
จมออกมาจ้ะ
ผู้ใดได้แดดเดียวก็ไปตากอีกเด้อพี่น้องครับ
สองแดด
สองอย่าง
อันนี้มันก็ครึ่งมันเป็นแดดเดียวหรอก
แม่ แดดที่สองเขาโฮมอะไรครับ แล้วมันจะเป็นปลาสองแดด
อืม ค่ะ
อื้อหือ
ตัวเอาสมุนไพรใส่น้ำแซ่บอ่ะ หอม
โอ้คุยแล้วน้ำ อย่าสมุนไพรเฮีย แลบลิ้นเราจะอยู่ไกลพี่น้องเลย ลิ้นก็บ่ยากหรอกพี่น้องเลย สำลิ้นคนนี่ละ คนคนก็ว่าลิ้นยากจ้ะเราแม่น เสียดายสมุนไพรต้องแลบลิ้นรัดไว้ครับว่าเฮียมาตกใส่ลิ้นเรียบบับเฮ้ยจัง แลบ แน่ใจว่ายังไงเม็ดบักพริกเฮียพ่อยศผุนละพี่น้องเอ้ย ลิ้นมันสั่นซ้ำนี่ละ นั่นอีหยังฟองต่อยหน้าต่อยหลังอยู่ อี ครับมัน เอาใครอ่ะโอ้ย
ให้ สิสมัครบักน้ำ
มัน มันก็ดีน้ำลิ้นละ เอา
เอามา
ให้มาเลี้ยวเบิ่งกันเด้อครับ โอ้โห
พี่น้องหนึ่งแซ่บครับ
หอม
เดี๋ยวมันน้องกินข้าวของเลย ไปสมุนไพร สุดยอดอี
เอาส่งของกินพี่น้อง ปลามันบูดมันเอาบ่เสีย
ต้องรถเย็นค่ะส่งเลยจากแพงจากน้อยได้พี่น้อง
นะครับ
ก็ต้องตั้งหลายๆแพ็คมันยัง มันยังคุ้มค่า
เอาไว้กินโดนๆครับ อัดตู้เย็นไว้อัดแข็งอัดหยังไว้ ยังบ่แรง
อันแข็งมันก็แซ่บเลย
เลิกการเลิกงานมากก็มานึ่ง
มันก็ได้ได้โดน
ตากแดดเดียวไว้ก็มาทอด
ได้โดน
คือมันเช้าก็ไปเฮ็ดงาน อือฮึ
บ่ต่างหมดก็ได้เด้สมมุติว่าเอาจักสามแพ็ค
สามเลยเป็นเอาสิบสองแพ็คคุณ
โอ้เอาสิบสองแพ็ค
แม่น
คันเอาสิบสองแพ็คคันอยากนึ่งก็เอาใส่ตู้แช่แข็งเด้อพี่น้อง
แม่น
คันอยากแดดเดียวอยากกันตากแบบแห้งๆไปทอดก็เอาออกมาผึ่งอีก
อยากให้แมวกินก็บ่ต้องเขาห่มครับ บ่ต้องเขาห่มไว้หั่นละ อ๋อตกพ่อเป็นไดเนาะ โอ้หัวจุ่มป่าเว้ย เว้ยหอม เป็นอีหยัง หรือว่าระเบิดนะ
ว่าเป็นหยังดอก
อืม ว่าอะไรบินอยู่ด้วยแบบเออ
กินดีๆอืม
เอาก็กินดีนะ แซ่บพี่น้อง กินไปเขาอิ่มหมดเลย
หมด
ข้าตัวหัวหันไปนั่นนี่ยัดใส่ยัดใส่เอา ไม่ยังมันกินดิบดิ
เพราะฉะนั้น
ดิมันไม่กันกินดิบ นี่ครับพี่น้อง
อีกรอบด้วยจ้ะ
ปลาค่อครับแบบห้าร้อยกรัมครึ่งโลครับพี่น้องเด้อ อันนี้ปลาดุกครับพี่น้องอันนี้ห้าร้อยกรัมบ่
ห้าร้อยกรัม
ครึ่งโลเหมือนเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผู้ใดอยากได้ปลาไปอยู่ไปยิงกับจิ้งก้ากันเขามามาลงโปงเปงเขามาได้อพี่น้องนะ
สนใจอันใดก็
ฮะสนใจในก็ยังทักในเพจบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับ มื้อนี้ครับหนึ่งปลาสูตรสมุนไพรจังคือเก่าแล้วพี่น้องแซ่บ
แซ่บ
<coughs> คลิปนี้ไปส่ำนี้ครับ <laughs> คลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีของสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่ครับคุณพ่อครับอ้ายไส้น้องนุ่งครับที่อุดหนุนครับพี่น้อง